สวัสดีครับ นี่คือ Insight News จะเกิดอะไรขึ้นหากลิซ่า BLACKPINK มีผู้ติดตาม IG ครบ 100 ล้านคน ลุ้นกันหนัก ผู้ติดตาม Instagram ลิซ่า BLACKPINK จ่อทะลุ 100 ล้านคน เตรียมสร้างปรากฏการณ์ใหญ่อีกครั้ง ทำเอาแฟนๆ ถึงกับนั่งไม่ติดเก้าอี้กันเลยทีเดียว ภายหลังจากยอด Follow IG ส่วนตัวของลิซ่า BLACKPINK หรือลิซ่า LALISA มโนบาล เตรียมพุ่งทะยานครบ 100 ล้านคนในอีกไม่กี่อึดใจ เรามาวิเคราะห์กันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างหาก IG ของลิซ่ามียอด follower ครบตามที่แฟนๆ หลายคนคาดหวัง เบื้องต้นจากการตรวจสอบบนเว็บไซต์ trucktools.com พบว่ายอด follower Instagram ของสาวลิซ่าขณะนี้อยู่ที่ 99,012,080 คน ขาดเพียง 987,920 คนเท่านั้น ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่ IG ของลิซ่ามียอดผู้ติดตามครบ 100 ล้านคน อาจจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงมากมายในทางที่ดี และจากการวิเคราะห์คร่าวๆพบดังนี้ ลิซ่าจะกลายเป็นศิลปิน K-POP คนแรกที่มีผู้ติดตามบน Instagram ครบ 100 ล้านคน มูลค่าการโพสต์โฆษณาบน IG อาจพุ่งสูงขึ้น ซึ่งจากเดิมพบว่าลิซ่ารับรายได้อยู่ที่ 575,000 เหรียญสหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 20.45 ล้านบาทต่อ 1 โพสต์ เธอจะกลายเป็นที่จับตามองของวงการดนตรีระดับโลกเพิ่มมากขึ้น นอกเหนือจากความสามารถที่เป็นที่ยอมรับอยู่แล้ว ในฐานะผู้จารึกประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการ K-POP โอกาสในการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ของเธอจะยิ่งมากขึ้น จากเดิมที่หยิบจับอะไรมาก็กลายเป็นไวรัลเสมอ อย่างไรก็ตามคิดว่ายอดผู้ติดตามบน Instagram ของลิซ่า BLACKPINK อาจจะครบ 100 ล้านในไม่กี่วันนี้ ยิ่งมีข่าวต่อสัญญาแบบวงกับต้นสังกัดเดิมอย่าง YG Entertainment แล้วด้วยนั้น ยิ่งทำให้เธอถูกจับตาเพิ่มมากขึ้นเป็นอีกเท่าตัว ซึ่งถ้ามีความคืบหน้าเพิ่มเติม เราจะรีบอัปเดตให้ทราบทันที อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ